อ๋อ บักเต่ามันไปไสวะ ค่ำมืดปืดตามันก็บ่มา หม้อข้าวก็บ่มาฮู้จักมานึ่งให้ถ่าพ่อ โอ้ย บักอันนี้แหม ไปหาเลาะหาเล่นทั่วทีปทั่วแดน โอ้ย จนบ่ฮู้จักอันมาเฮือนมาซานได้ ค่ำพอแฮงล่ะ โอ้ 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 บ่เบื่อหน่ายลูกแท้เนาะ ฟ้องไปกรีดยางยามใดจั่งสิได้กินกลับมานี่ฮะ ว้าว ตาย ตาย โอ้ย มันควรเด้ กูก็จะมันชั่วมานั่งใกล้ควันเนาะ โอ้ย เออ เออ
แม่พอง
เอ้า ผู้ใดมาเนาะบาดนี่
อยู่บ่
เออ เออ แม่นหยังล่ะ
ขอดอกไม้แหน่
โอ้ย เก็บเอาโลด บ่อึดบ่อยากดอก
ก็มืดหั่นล่ะ
เอ้า
หาไฟอะ
แม่ก็บ่มีไฟได้ล่ะ
เอ้า เฮ็ดหยังกินล่ะแม่
โอ้ย ว่าสิอันลวกผักแหม
โอ้ พอดีเลยซั่น นี่ หนูซื้อข้าวปุ้นมา อ๋อ เดี๋ยวสิยำสู่กินซั่น
โอ้ พอดีแล้ว บ่มีหมู่อยู่
เออ มิดเนาะ
มิดแล้ว อยู่ผู้เดียวแหม
โอ้ เดี๋ยวหาไฟอันไปเอาดอกไม้ก่อนซั่นแม่
เออ พุ้นละหม้อแบตไก่อันห้อยอยู่กกเสาพุ้นแหม
จ้า เป็นไงล่ะแม่ แซ่บบ่
แซ่บอยู่แล้ว ตัวก็เฮ็ดให้กินแซ่บเนาะ สิล่ะ มีหมู่กินมันก็แซ่บเนาะ เออ
กินให้เบิดนั่น ตั้งใจเฮ็ดได้เด้นี่ เห็นว่าเจ้าอยู่ผู้เดียว กินคันกินผู้เดียวนี่ มันบ่แซ่บอีหลีเด้แม่
แม่น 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 บ่มีหมู่เว้าหมู่คุยมันสิแซ่บจั่งใดเนาะ
แม่น
พ่อใหญ่เหี่ยวก็จักสิมายามใดไปสวนก็ได้ อยู่ผู้เดียวง้อมง้อมจั่งซี้ล่ะ บ่มีลูกมาหาก็ได้ มื้ออื่นสิออกไปจักโมงล่ะ
มื้ออื่นติ สวยๆ พุ้นล่ะแม่
สวยจั่งใดเดี๋ยวนี้ บุญข้าวประดับดินเด้
เอา ถ้าเขาพากันไปตี 1 ตี 2 เฮาก็ไปจักตี 2 ครึ่งนี่ล่ะ สวยบ่เกินตี 3
เออ ก็ว่าจั่งซั่นนี่แม่ ว่าไปสวยๆ ไว้มันสิทันบ่ซั่นดอก เลทก็ว่าเลทได้แม่เว้ย กินเท่าใดก็แซ่บไปหน้าเว้ย
เออ เออ ลูกเจ้าไปไสซะแม่
โอ้ยก็จักมันไปไสก็ยังว่าข้ามืดปืดตาก็บ่มาเฮือนมาซ่านคือตัวบ่ได้เดี๋ยวนี้ลูกก็ได้
มื้อนั้นน่ะเห็นเลาอยู่เดะ เลาไปอั่นพากันไปซื้อลูกชิ้นอยู่ร้านนู้นตั่ว แต่ว่าหน่อยหนึ่งเห็นแต่ว่าแม่โทรนำไปกรีดยาง แล้วก็มิดเลย ปะฮอดหมู่
เอาแล้วมันไปกับไผล่ะล่ะ
เอ้า จักเด้อ อ้วนๆดอก
โอ้ บ่แม่นบักเป่าบ่เหรอ
อืม เห็นเขาเอิ้นกันจั่งซั้นล่ะแม่
โทรมาแล้วแม่นมันเด้อแท้ บ่ เออ เออ เออเออเออ
เป็นบ่ล่ะ แม่นเพิ่นอยู่บ่น่ะ
บ่พี่น้องโทรหา
ว่าบ่
บักอันนั้นแล้วแล้วซาดโทรหาแม่เทื่อบ่บุ
ธรรมดาแหละได้ลูกชายเนาะแม่เนาะ
เฮ้ยลูกไส้มันก็บ่คือลูกไส้แม่จักคนดอกลูกไส้ผู้อื่นก็เขาเจ้าก็ห่วงแม่คือหยังนี่เนาะ <laughs> นี่ว่าซั่นจักอยู่ไส แม่ล่ะเป็นห่วงเป็นห่วงมันแน่มันคบหมู่หั่น
เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นล่ะแม่
กูก็ย้านมันแปรไปนำเขานั่นล่ะแนวมันบ่ดีหั่น
แซ่บเนาะแม่เนาะ
แซ่บโอ้เฮ็ดแนวกินแซ่บไว้ตัวน่ะ
เต่า
ผู้กินน่ะแซ่บ
เต่า อ้าวข้านี่ไปใส่ว่านักกันละบ่มาเว้ย
เปา
เอาแม่ เอาผู้สาว
มาแม่กินนั่นข้าวแม่
โอ้แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เด้อกินข้าว
อ๋อบาทนี่ มันเป็นจังซั่น
อะ แม่ฟ้างสวัสดีครับ
ฮะ ฮะ หยังเนาะบาดนี้คือเป็นจังซี่เนาะมารูปแบบนี้เนาะ
อันขอนั่งนำแหน่เด้อครับ
เอา อิหยังเขาสิงเนาะมื้อนี้เนาะ
เอาคือว่าจั่งซั้น
โอ้ย10 ปีที่ศาสตร์ก็บ่เคยเห็นมันไหวจักเทื่อแหม
แม่ แบบยุคสมัยมันเปลี่ยน อายุคนมันเริ่มสูงขึ้น เขาก็เริ่มมีหัวคิดหัวอ่านเขาก็เริ่มสุภาพเรียบร้อยขึ้นมันก็บ่คือบักเป่าแต่กี้เดะ
โอ้บ่บัดมื้อวานมันคือฮ้องด่ากูอยู่กากๆอยู่ซั่นน่ะ
คุณแม่ อันฮ้องด่าน่ะลูกหยอกเด้
โอ้หยอก
ฮ้องใส่นำทางซื่อๆโอ๊ยบ่ตาย อันให้ผมขอถามหน่อยคุณแม่
ถามหยังล่ะ
อันน้องเต่าเพิ่นไปไสน้อครับ
ฮะ
น้องเต่า
น้องเต้า
ครับ
ห่วย โอ้ยเนาะ น้องเต่าพะนะ
ก็น้องเต่าแหมไปไส
โอ้ยก็จักมันไปทางใดล่ะก็จักว่าคำมืดปืดตาก็บ่เห็นมันมาเฮือนเนี่ย แม่ล่ะห่วงมันคือหยังนี่เดียวเดี๋ยวนี้
ผมก็เป็นห่วงมันนี่ล่ะจังว่าผมนำมาเบิ่งหั่น เห็นแตาน้องเพิ่นนั่นโทรหาผมตะเวนพุ่น
เออ
ว่าสิออกไปหาอันชายอยู่บ้าน
เออ
ชายก็เลยว่าโอ๊ย ชายข้าเฮ็ดอัน เฮ็ดธุรกิจอยู่เฮ็ดงานอยู่ยังบ่อัน้นั้นครับก็เลยว่า
โอ
มาหาเพิ่นยามแลงหั่นนะ
โอ้ยเนาะเนาะ
เดี๋ยวหนูเอานี่ไปเก็บก่อนนะแม่
เออเออเออ
เออแม่
เอ้า ตกใจแม่นอีหยัง
ผู้สาวสักทางไหนนี่
โอ้ยกับลูกหลานอยู่ข้างเฮือนนี่ล่ะ
เจ้ากูจะเข้าบ่
อ้าว ก็ลูกหลานก็ยังว่าลูกหลาน
ปัดพวกห้าเตามันคือมาบวกข่อยรำคาญไปตีนอย่าเอาอยู่
อุ้ยมันสิฮู้จักอีหยังบักเต่านั่นมันบ่ฮู้จักพี่จักน้องดอก
แม่นวะเอ้ยร้านบ่ร้านบ่
เออ
ปาด นี่ละข่อยมากบักข่อยคุ้มจีบเราอยู่นี่
อืม
แม่
อีหยัง
เป็นแม่ซื้อให้ข่อยเลยเด้อ ข่อยมักอีหลีเด้นี่
อ๋อ โอ้มักหลายบ่ล่ะ
แม่น เนี่ยคุณยิ่งแม่ฝันข่อยเลย
โอ้
จริงจังจริงจัง
เดี๋ยวจัดให้
เนาะเอ้ยขอบคุณครับโอ้โห สุดยอด มาแล้ว
อืม
ซอยข่อยนี่เด้อแม่เด้อ
เอ
อีหลีดิ
อ
ตื่นเต้น
เดี๋ยวกูจัดให้
อัน คือว่าน่ะแม่ อันผมกะ นั่นน้องอยู่คือยากอยู่
เออ
ผมก็จักสิบอกมันจั่งใดล่ะครับ
กูก็แฮงห่วงมันเป่าเอ้ยมันแฮงจักแม่นอีหยังแหน่ซุมื้อนี่หั่น อัน มึงก็บอกมันแหน่ หามึงบอกมันหามันฟังความมึงสูก็คบกันมาโดนแล้วหั่นนะ
แม่นอยู่ครับ
กูบอกมันบ่ฟังความกูเดี๋ยวนี้หั่น
โอ้ คันบ่ฟังความพ่อความแม่ส่วนหลายก็ บ่ค่อยได้ดีตั่วครับ
มันก็จั่งซั้นล่ะ
แม่นครับ
แต่ว่ามันหั่น ฟังความหมู่หลายอยู่เดะ
แม่นบ่
อือ
โอ้
แต่ว่าหมู่มันหั่นมีแต่บักซั่วๆ
แม่นอยู่ เอาละเด้อยายนี่ <laughs> แม่นอยู่ครับอันแนวน้องไปทางอื่นเนาะ ผมเป็นอ้ายมันผมก็ธรรมดาล่ะผมก็เป็นห่วงอยู่
เบิ่งหมู่มันโลดเป๋าแต่ละคนหั่นมาหามันหั่นกูว่าพ่อเอาไปถิ่มแล้ว
เนาะ ว่าแต่ว่าเนี่ย
หันว่าบักใดหันลักเขาลักป่าลักไก่เขาหันที่หนึ่ง
แม่นอยู่ครับ
บอกมันหลายๆอย่าให้มันไปแต่น้ำซุ่มซัวหลาย
ครับ เดี๋ยวสิบอกให้เด้อแม่เด้อ จั่งใดคันน้องมาเนาะ
เออฝากบอกฝากในเด้อฝากในเด้อ
ครับ อัน หมายถึงหมู่เขาหั้นนะน้องมันไปกับซุมหมู่เขามันก็ ย้านมันแปรแม่เราเป็นห่วงครับ
จั่งซั้นติแม่
อืม
เนี่ยผมเป็นอ้ายผมก็บอกนะครับบอกไป เนี่ยได้น้องบ่ดีเนาะแม่เนาะมันก็ธรรมดาแหละ
นั่นละ
แม่ ฟ้าเหลื่อมแล้ว
อืมย่านฝนตกค่ำบ่
แม่น
เมื่อศาสนา
เก็บเอาของก่อนจ้ะ
อืม
เอากลับแล้วบ่ครับ ครับ
จั่งใดก็มื้อหน้าสิมากินข้าวนำใหม่เด้อ
เออเออแม่นมาเฮ็ดให้กินสู้กินแนวแซ่บก็ดอเฮ็ดให้กินดีๆแหม
ครับแซ่บครับ
อืมแซ่บ
ลูกชิ้นก็แซ่บเด้ลูกชิ้นเพิ่น
อืมอืม
ไปก่อนเด้อ
ครับครับครับ
ไปก่อนเด้อแม่
หัว
ป้าโถยายนี่
เป็นหยังอีก
เจ้าก็บอกข่อยคักแท้
เอากูบ่ได้เบิ่งบ้อง
บ่ได้บ้องเลยล่ะเบิ่งหยัง
กูบ่ได้เบิ่งชื่อผู้ใดเด้ล่ะ
ป้าด
มึงอย่าฮ้อนโต
ข่อยบอกให้ซอยกูแม่นเขาสั่งข่อยล่ะบ่บุ เบิดนั่นแหล้วข่อยน่ะ เงืดไหล ห่วงปานนั้นบ่ห่วงร้านเจ้าของอะ
ห่วยไผสิอยากอันให้ลูกหลานไปอยู่หม่องบ่ดีเนาะบักอันนี้
โอ้
ลูกหลานไผไผก็ฮักบ่อยากให้มาอยู่หม่องอัน ที่เฮารู้จักว่ามันเป็นจั่งใดเห็นไหม
ข่อยก็ดีแล้วเด้ล่ะนี่
ดีสภาพหน้าคือตรงนี้น่ะ
โอ้ใช่ดิขายหน้าลูก เงืดไหล
มึงบ่ต้องเว้าหยังหลายดอกมึงโทรหามันให้กูดู
กูหาเพ
โทรหาบักเต้านั่นล่ะ
ลูกโจ้เจ้าก็โทรเองตัว
กูโทรหลายเทื่อแล้วมันบ่รับสาย
บ่รับบ่
เออหามึงโทรไปหามันรับแต่นี่เดี๋ยวนี้มันอยู่ไส
ห่วงไปใส่บุ ยันยกบาทอยู่ กว่านั่นนะข่อยตะเวนหมดเด้
เออ โทรเบิ่งดูมึงอย่าบอกเด้อว่ามึงอยู่กับกูมันสิเว้าจังใดหั่นนะ
เออลองเบิ่ง เดี๋ยวสิเปิดลำโพงสิฟังดอก
ลองมึง เออเออ
บ่ได้การดอกกูมื้อนี่
อืม
เด้รับแล้ว
อืมอืม
ฮัลโหลเต้า
ฮัลโหล ลูกพี่ว่าจังไหน
มึงจะไสนี่
โอ้ยอยู่เฮือนนี่ล่ะพี่ยากเวียกยากงานอยู่
อยู่เฮือนวะติ มึงเฮ็ดหยังอยู่มึงคือน้ำโดดไปหากูแท้ กูถามมึงเฮือนต้องโดน
แม่ข่อยหั่นล่ะใส่คักใส่แน่ได้มื้อนี่น่ะ
เป็นได <laughs> ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ
<laughs> มันมึงเฮ็ดหยังอยู่ซุมื้อคือบ่เห็นเฮ็ดจักเทื่อแท้อันเวียกอยู่เฮือนหั่น
ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวอยู่เนี่ย
อุ้ย นึ่งข้าวบ่ไฟ
นึ่งข้าวแล้วยังบ่แล้วเด้อนี่ข่อยนี่ยังสิได้ไปตักน้ำใส่อูใส่แอ่งอีกอยู่
ตักน้ำใส่อูใส่แอ่งพร้อม
เว้าคือคักแน่
ตักน้ำใส่แล้ว
อิหยังเกาะ
สิได้ออกไปซอยอีพ่ออีกกรีดยางก็เลย
มีแต่พ่อมึงหั่นอยู่บักห่ามึง
ยากคือจังเนี่ย
เดี๋ยวมึงสิมายามใดนี่
ข่อยสิโทรหาเจ้าดอก เจ้าจั่งมารับข่อยอยู่เฮือนก็ได้
เออกูถ่าอยู่เฮือนนี่ล่ะมึงมายามใดมึงยังโทรบอกกูเขาไปรับกันอยู่บ้านมึงโลด
เคลูกพี่เค
เออ
แค่นี้ก่อนไปเฝ้า
โอเคน้องโอเค เป็นได
เฮ้ย
เจ้าว่าข่อยชั่วบ่บาดนี้ <laughs> มันเด้มันอย่างเดียวเด้